ญาญ่าอุรัสยา อัปเดตบ้านใหม่ใกล้เสร็จแล้ว งานนี้แฟนคลับแห่ถามฤกษ์แต่งรัวๆ ล่าสุดสาวยาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน ว่าที่ภรรยาสาวคนสวยของหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ได้ออกมาอัปเดต ภาพบ้านเขาใหญ่ที่ใกล้สำเร็จแล้ว โดยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดูอบอุ่น และดูสวยแบบสุดๆ ซึ่งงานนี้เองก็มีแม่ปลาช่วยถ่ายภาพเก็บไว้ให้ด้วย พร้อมกับระบุแคปชั่นไว้ว่า วันนี้ที่เขาใหญ่สวยมากๆ เขียวไปหมดสบายใจสบายตา แฮชแท็กเขาใหญ่หน้าฝนสดชื่นเขียวขจี แฮชแท็กบ้านใกล้เสร็จแล้วนะ ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็แห่ชื่นชม บรรยากาศบ้านและวิวบ้านที่ดูสวยแบบสุดๆ และใกล้เสร็จแล้วนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะบ้านใกล้เสร็จแบบนี้เมื่อไหร่ข่าวดีของสาวยาย่าและหนุ่มณเดชน์จะใกล้เข้ามาสักทีคะ แถมตอนนี้หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะยังมีอาการป่วยแบบนี้ มั่นใจค่ะว่าจะต้องเลื่อนไปยาวๆอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงสาวยาย่าอย่าลืมไปเป็นพยาบาลส่วนตัวให้กับพี่ณเดชน์ด้วยนะคะ จะได้มีอาการดีขึ้นเร็วๆวันนั่นเองค่ะ จะได้มีข่าวดีรับกับบ้านเขาใหญ่เสร็จนั่นเอง แบบนี้สาวยาย่าก็มีแต่เรื่องน่าอิจฉาทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งงานก็ปัง ความรักก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ใครว่าคู่นี้ไม่ใช่คู่จริง และเลื่อนงานแต่งไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แล้วนะคะ ยังไงคู่นี้รักหวานชื่น และใกล้แต่งงานอย่างแน่นอนค่ะ ใช่ไหมคะทุกคน Hone-Khao DANG เป็นกำลังใจให้สาวยาย่าและหนุ่มณเดชน์เสมอนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ